จับแก้ม
ค่ะวารีสายน้ำชาแนลนะคะเรามา
จับจมูก
ต่อ อี พี ต่อไปเลยนะคะ
อ้าวตาหูจมูก จับให้ถูก จับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูก ตาหู จับหูตาจมูก อ้าว พร้อมแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะเรียนก่อนเนาะ วันนี้เราพบกันวันจันทร์ ใช่ไหม วันนี้วันอะไรนะ
ใจ
อ้าววันจันทร์สีเหลืองอันสดใส
วันจันทร์
เห็นไหมวันนี้คุณครูใส่เสื้อสีเหลืองตรงกับวันจันทร์ วันนี้มีเด็กๆมาโรงเรียนกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้มาสิบสองคนเท่ากับหนึ่งโหล เนาะ มีเพื่อนเราหายไปด้วย วันนี้มีใครมาบ้าง
ครู
อ่า เดี๋ยวครูจะเรียกชื่อ เนาะ เอาชื่อจริงเนาะ
มีนาเพ
เด็กหญิง ทัศนิยา คนไหนเอ่ย ยกมือสิ ทัศนิยา เออ ชื่อว่าข้าวสวย เด็กชาย
แปด
ภูวิทย์ คนไหนภูวิทย์ อ่า ตัวเองนั่นแหละ ไม่ชี้คนอื่น เด็กหญิงศิรพัฒน์ อ่า เก่งมาก เด็กชายธีรธร คนไหนยกมือสิ อ่ะ เก่งมาก เด็กชายวรายุ คนไหน อ่า เก่ง เด็กหญิงธัญรัตน์ คนไหนธัญรัตน์ อ่า คนนี้ธัญรัตน์น้องจ่าย เด็กหญิงกัญญาพัก ยกมือสิคะ อ่า กัญญาพักคนนี้ เด็กชายพิชยุ คนไหน คนไหนพิชยุ คนนี้ คนนี้ชื่อว่าพิชยุ ชื่อเล่นว่ามั่วมง นะครับ พิชยุเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
อ่า เป็นผู้ชาย อ้าว วันนี้คุณครูแพรจะมาพาเด็กๆมารู้จัก อ่า กับครอบครัว อ่า ครอบครัว ภาษาอังกฤษพูดว่า family ครอบครัวหันษา อ่า ที่บ้านของเรา
เองนั่งลง
ที่บ้านของเราเนาะ เราเป็นเผ่าม้ง เราเป็นครอบครัวใหญ่ อ่า ที่บ้านมีใครบ้าง มา เรามาดูรูปตรงนี้สิ อ่า อันนี้ใคร ปู่ อ่า ย่า
ยา
ตา ยาย พ่อ
พ่อ
แม่
แม่
พี่ น้อง ตัวเรา เต่งเต้ง ไม่ฟังอะไรเลย อ่า ที่บ้านของเรามีคุณปู่ คุณปู่คือพ่อของพ่อ คุณย่า คือแม่ของพ่อ คุณตา คือพ่อของแม่ คุณยาย คือแม่ของแม่ อ่า ปู่ย่าตายาย แล้วก็มีคุณพ่อ
พ่อ
อ่า คุณพ่อของเรา ป๊าป๊า อ่า บางคนก็เรียก ป๊าป๊า ป๊าป๊า นี่คุณแม่ อ่า มาม่า โอป๊าป๊า โอมาม่า อ่า แล้วก็มีคุณพี่ อ่า ใครมีพี่บ้างยกมือ
ได้
อ่า จ่ายก็มีพี่เนาะ ใครมีน้อง นะ ห้องนี้ใครมีน้องบ้าง เดี๋ยวก่อน เล็งก่อนใครนะ
ไม่มีน้อง
ที่มีน้อง น้องเต่งเต้งก็มีน้องแล้ว
เออ
เนาะ มีใครอีก คนอื่นไม่มีเนาะ นอกนั้น
ไม่มีน้อง
นอกนั้นมีแต่พี่นะคะ ไม่มีน้อง เดี๋ยวครูจะร้องเพลงให้ฟัง น้องเติ้ล ตุ๊ตู่ฟังคุณครู เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง
ไม่มีน้อง
บ้านฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ พ่อแม่ปู่ย่า คุณป้าตายาย มีทั้งน้าพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน อ้าว น้องพัดอยู่กับใคร
ไปกับพี่
อยู่กับพี่
พี่
อ่า พ่ออยู่ด้วยไหม
พ่อ
อ่า พ่อก็อยู่ พ่อไปทำงานที่ไหน
ที่อบต
อ้าว คุณพ่อเขาทำงานอยู่ที่อบต อ่า คุณพ่อน้องพักอยู่กู้ภัย รู้จักกู้ภัยไหม เวลารถชนกันตุ้ม อ่า มีคนบาดเจ็บ อ่า เขาก็จะเอารถกู้ภัยเปิด วีวอ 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 ไปรับคนป่วย ไปไหน
แรงบาล
อ้าว ไปโรงพยาบาล นี่ คุณพ่อของน้องพักมีอาชีพ อ่า อยู่กู้ภัย
ข้าวก็มีด้วยอ่ะ
อ่าเอาพ่อใครอีก พ่อของน้องจี้จัง คุณพ่อทำอะไรอยู่ที่บ้าน
ไปปะนะ
ทำอะไรนะ จี้จัง คุณพ่อไปไร่เหรอ คุณพ่อปลูกอะไร ที่ไร่อ่ะ
พ่อ ไม่ใช่
อ่านั่นแหละคุณพ่อไปทำอะไรปลูกอะไร ข้าวโพดเหรอ
ก็พ่อ
อ่าทำสวนข้าวโพด คุณพ่อของน้องตุ๊ตู่น่ะไปประเทศเกาหลีนั่น นะ พ่อของม่อมงก็ไปต่างประเทศ พ่อของน้องเติ้ลก็ไปอิสราเอล นะ
พ่อเป็นเชลโอ
พ่อของน้องจ่ายมั่งพ่อของน้องจ่ายมีอาชีพเป็น คุณครู
คุณครู
นะเหมือนครูเพนี่อ่าครูคุณพ่อของน้องจ่ายไปอยู่โรงเรียนนั่นโรงเรียนใหญ่โรงเรียนมัธยมเนาะ
อืม
ที่โตโตนั่นคุณพ่อน้องจ่ายไปสอนที่ส่วนครูแพรก็มาสอนเด็กตัวเล็กๆเหมือนพวกเราครูแพรก็มีอาชีพเป็นคุณครู อ่า วันนี้เรามารู้จักครอบครัวแล้วเนาะครอบครัวใหญ่ก็จะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบางคนก็ไม่มีตายไปแล้ว
พ่อ ตามไปแล้ว
อ่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เหมือนน้องโอก็อยู่กับพี่ใช่ไหมคุณพ่อไปทำงาน
ปู่
เต้ง
กับแม่
นั่งลงใครบอกให้นอน
เต้งอยู่กับใคร ฮะรู้หรือเปล่าถามเนี่ย เต้งอยู่กับใคร พ่อพูดสิ พ่อ พูดได้ไหมพ่อ แม่
เอง
น้องเต็งเป็นใบ้ <laughs> น้องเต็งพูดไม่ได้ <laughs> ถามน้องพักดีกว่าน้องพักพูดพ่อ พูดกับพ่อ พูดด้วยพ่อ เออ
แต่มันทำไม
น้องจ่ายพูดสิพ่อ
ทำไมมัวจังเลย
พ่อ
เออโอเค
พ่อ
เก่งมากฮะ
มัวจังเลยลูก
เหรอ มันเป็นอะไรมันนะ อ่ะพอละเดี๋ยวจะเล่านิทานละ อยากฟังไหมเอาช่วงนี้เด็กๆไม่สบายกันใครเพิ่งหายป่วย
ป่วย
อ่ะเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เด็กๆป่วยกันเนาะไม่มาโรงเรียนน่ะน้องจ่ายก็ยังไม่หายเลยยังไอคอกๆแคกๆอยู่
แต่เหล่านิทานแล้วจะยืมเด็กสักสองสามคน
นะ นั้นก็ ไอคอกๆแคกๆอยู่เนาะ
รอเรารอเรานิทานแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวจะเล่านิทานนะเดี๋ยวครูทาจะยืมตัวเนาะ
ยืมตัวกัน
อ่ะกรุ้งกริ้งเป็นหวัดเอ๊ะทำไมกุ้งกิ้งถึงเป็นหวัดเนาะ เราก็เคยฟังมาแล้วอ่าวันนี้ครูแพรมา เล่าย้ำอีกรอบหนึ่ง
ไปไปชื่อ
อ่ากรุ้งกริ้งน่ารัก อ่าแสนซนชอบเล่นน้ำฝน เย็นฉ่ำชื่นใจฝนตกสู้ซ่าสู้ซ่ากุ้งกิ้งยิ้มร่าเล่นฝนเย็นสบายไม่ต้องมาใกล้อยู่ที่เดิม นี่ดูสิดูกิ้งกิ้งสิว้าวฝนตกเย็นจังเล กุ้งกิ้งจะออกไปเล่นน้ำฝน อ่า จีจี้ไปนั่งกับไตเติ้ลโน่นนั่งตรงนั้นไม่เห็นหรอก อ่า กรุ้งกริ้งเล่นจนตัวเปียกแม่ตะโกนเรียก ด้วยความตกใจ แม่ดุเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ซนจริงๆดูสิตากฝนได้ยังไง เข้าบ้านเข้าบ้าน นี่ไปตากฝนมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นหวัด แม่ให้ สระผมอาบน้ำคลุ้งคลิ้งทำตามทันทีทันใด สระผมสะอาดจนทั่ว ฟอกสบู่ถูตัวอาบน้ำเย็นสบาย อ่า กุ้งกิ้งไปทำอะไร
คนที่ไปเล่นน้ำฝน
ไปอาบน้ำอ่าไปอาบน้ำเย็นสบายแม่ก็แอบดูใช่ไหม ว่ากุ้งกิ้งทำอะไร อ่า รุ่งเช้าตื่นมาเป็นหวัดคัดจมูกฟึดฟัดมีน้ำมูกไหล ไอจามอ่อนเพลียปวดหัว คลั่นเนื้อคลั่นตัวคล้ายจะเป็นไข้ อ้าวกลับไปนั่งที่เดิมก็มอง อ่าเช้านี้ พอกุ้งกิ้งตื่นขึ้นมารู้สึกว่าโอ๊ยเจ็บคอ โอ๊ยปวดหัว อุ้ยมีขี้มูกไหลออกมา แล้วกุ้งกิ้งก็ฮ่าฮ่าฮ่าฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอ่า
หนูมีอะไรช่วยด้วยอ่ะ
กุ้งกิ้งจะเออฮัดเชยจะเป็นหวัดแล้ว นะ นี่แม่ช่วยเช็ดตัวให้ก่อนพ่อก็รอป้อนข้าวตุ๋น ซุปไก่ กินข้าวหน่อยนะลูกจ๋าแล้วค่อยกินยาจะได้หายไวๆอ่าคุณแม่
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
เอาผ้ามาเช็ดตัว
กดซับสไครบ์
อ่ามาเช็ดตัวให้
ให้วารีสายน้ำชาแนลด้วยนะคะ
คุณพ่อก็ทำอาหารต้ม
ขอบคุณมากค่ะ